กรณีของคุณสีหศักดิ์เนี่ยท่านไม่ใช่นักการเมืองนะท่านเป็นข้าราชการประจำเกษียณแล้วก็มีประสบการณ์มีความรู้ ในเรื่องของการต่างประเทศก็อยู่ในสายงานที่ทำมาโดยตลอดนั่นแหละตั้งแต่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยจนเกษียณ อันนี้มันสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ คือไม่ว่า จะเป็นนักการเมืองหรือไม่ได้เป็นนักการเมืองจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่มาจากการเลือกตั้งก็ตามเนี่ย สุดท้ายมันเป็นเครื่องยืนยัน หลักคิดที่ว่ามาจากไหนไม่สำคัญสำคัญว่ามาแล้วเนี่ยทำอะไร นะ แค่ไปเวที UN ครั้งเดียวทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกร่วมกันว่าเรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อคิดถึงรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศคนก่อนหน้านี้คือคุณมาริษ เสงี่ยมพงษ์นี่ผมก็พยายามจะรื้อฟื้นความจำว่า คนนี้ชื่ออะไรนะ เพราะเอาจริงๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่ค่อยเห็นบทบาทนะนี่ยังนึกเลยว่าถ้าหากว่า วันนี้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศยังเป็นคนเดิมอยู่และมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราจะได้เห็นท่าทีแบบนี้จาก ตัวแทนของไทยในเวทีสหประชาชาติหรือไม่